เอาง่ายๆก็คือไม่ได้ไปหาใครเลย ก็เลยดูในคลิปว่ารถรุ่นนี้มันมีปัญหาอะไรมั่งทำไมถึงได้มีอาการแบบนี้ก็ไปเจอคลิปที่เป็นของ Honda City ซี เอ็กซ์ โดยเฉพาะเลยครับส่วนมากจะเป็นคลิปของใหญ่ยนต์ที่นี่ ก็เลยดูมาเรื่อยๆสองสามคลิป ก็เลยบอกเอออาการเหมือนกัน แล้วก็เห็นลูกค้าหลายท่านทำแล้ว หาย เราก็อยากจะหายมั่งเลยก็เดินทางมา
สวัสดีครับ รถ Honda คันหนึ่งที่เรียกมีโรคประจำตัวคือเกียร์กระตุก เกียร์วืด เป็นบ่อยที่สุด ตำแหน่งปีกผีเสื้อนี้มันผิดเพี้ยนไปหมด แล้วเราต้องปรับใหม่ ในการเวลาเข้าเกียร์ที่มันดังแคร่แคร่กันนั้นคือโซ่สะบัดนะครับ โซ่แบบนี้ ไปวิ่งในร่องนี่โซ่เนี่ย เขาเป็นแผลก็เลยสะบัดจะดังแคร่แคร่แคร่อาการนี้เวลาโดยเฉพาะเกียร์ถอย
อืม
แล้วเข้าเกียร์ไม่ดังแคร่กันแล้วโซ่มันสะบัด
อืมครับ
คือจะเป็นโซ่เนี่ยจะเบ่งเล็กใหญ่เล็กใหญ่อย่างเงี้ย ถ้าทดเกียร์ก็จะทด ในโซ่เส้นเดียว
อืม
มันจะเป็นเหมือนง่ามหนังกระติกแบบเนี้ย
ครับ
แล้วโซ่มันจะวิ่งก็อาการนี้ที่เราแก้นั้นเราคิดค้นมาก็ประมาณสิบปีบวกลบอ่ะ
อืม
โดยที่ไม่ต้องยกเกียร์ก็ไปทุกที่ก็ให้ยกเกียร์หมด จริงๆเกียร์ไม่ได้เป็นอะไรเลยเพียงแต่โซ่มันสะบัด
อืม อืมครับ
สิ่งที่พลาดมากที่สุดก็คือใช้น้ำมันเกียร์ผิดประเภทต้องระวัง หรือว่าน้ำมันเครื่องที่เราใช้นั้นเราต้องต้องรู้นะครับ รถที่มี อี จี อาร์ มี ดี พี เอฟ มี Catalytic มันต้องใช้ค่ายุโรปก็คือ เอ็ม บี สองสองเก้าจุดศูนย์ห้า ทับ ศูนย์ห้าหนึ่ง ในรถรุ่นใหม่ ถ้าจุดศูนย์สามห้า นั่นก็คือกลางเก่ากลางใหม่ ถ้ารถใหม่เลยปัจจุบันต้องใช้ เอ็ม บี สองสองเก้า ศูนย์จุดห้า ขึ้นไป ระยะยาวก็คือ Catalytic จี อาร์ แล้วก็ ดี พี เอฟ ไม่ตัน
อืม
ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือตันตอนนี้ตันเยอะมากในรถใช้น้ำมันเครื่องเกรดไม่ถึง ในค่าย ของเอเชียนะดูง่ายที่สุดแล้วดูตัวท้ายสุดนะครับ ท้ายสุดมันจะมีคำว่า ซี สาม C แล้วก็มีเลขสาม
ครับ
ใช้ตัวนั้นนะดีที่สุดส่วนใน Lexus หนึ่ง Lexus สอง Lexus สามนั้นนะมันแล้วแต่ค่ายตัวเลขยิ่งสูงก็ยิ่งแพง คุณภาพจะสูงขึ้น
ครับ
เมื่อก่อนเราใช้ ซี เอฟ โฟร์ คือโบราณแล้วเรามา ซี ไอ มันก็โบราณไปแล้ว
อืม
ปัจจุบันต้องใช้ ซี เค โฟร์ หรือ ซี เจ ขั้นต่ำต้อง ซี เค แล้วก็ ซี เจ ไม่ควรใช้ต่ำกว่านั้น ส่วนตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ เลขศูนย์นี่ไม่ต้องไปมอง คือบ้านเราไม่ได้ใช้เลย แต่ในกระป๋องน้ำมันเครื่องเขามีอยู่ ไอ้คำว่าศูนย์นั้นก็คือ เมืองหนาวหิมะตกลบศูนย์องศา สารเคมีอยู่ในน้ำมันเครื่องนั้น จะไม่เป็นน้ำแข็ง จะเป็นน้ำ ถ้าไม่มีตัวสารเคมีตัวนี้ น้ำมันเครื่องจะเป็นน้ำน้ำแข็งเกาะมันเป็นเกล็ดแล้วสตาร์ทไม่ไปเลย
เป็นน้ำแข็ง อ่าครับ
เขาถึงใส่สารละลายตัวนี้เข้าไปว่า
อืม
ป้องกันนะเย็นขนาดไหนก็ไม่เป็นน้ำแข็ง
ก็คือยังเป็นสถานะเป็นของเหลวตลอดเวลา
ใช่ นะครับ
ครับ
แต่ถ้าในมุมกลับบ้านเราสามสิบหกองศา
อือฮึ
ตัวศูนย์นี้ไม่ต้องไปมองเลยมองข้างหลัง
ครับ
เบอร์ยี่สิบมันใช้เหมาะกับในเมืองรถอีโคคาร์
อืม
แต่ไม่เหมาะในวิ่งทางไกล
อื
พอวิ่งทางไกลเครื่องจะดัง เพราะมันเหลวเกินไปไง
มัน
เพราะระบุไว้ใช้ในเมืองอย่างเช่นกรุงเทพรถติดเนี่ยเหมาะ แต่วิ่งต่างจังหวัดเนี่ยต้องใช้เบอร์สามสิบ สี่สิบนั่นก็คือรถที่เริ่มกินน้ำมันเครื่องเริ่มหลวมแต่ถามว่า น้ำมันเครื่องลด ลดอัตราการสูญเสียได้ไหม
อืม
ช่วยได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แนะนำให้ใช้สารเคลือบสารเคลือบก็คือเคลือบแหวนกับลูกสูบเนี่ยให้มัน แรงอัดมันดีขึ้น
ครับ
ก็อยู่ตรงกลาง ไอ้ตัวนี้จะไม่เป็นเขม่าไม่เป็นไม่เป็นโคลนแต่ถ้าน้ำมันเครื่องลอยน้ำหัวเชื้อน้ำมันเครื่องลอยน้ำตัวนั้นอ่ะโอกาสเป็นโคลนเยอะมากซึ่งสมัยก่อน เทคโนโลยีไม่ถึงเป็นโคลนนั่นแหละคือใช้น้ำมันเครื่องผิดสองน้ำมันเครื่องไม่ถ่ายสามใช้หัวเชื้อน้ำมันเครื่องที่ลอยน้ำ บวกกับรถดีเซลก็คือกำมะถันในดีเซลสูงมันเครื่องก็เป็นยางมะตอยก็มี
ก็เหมือนว่ามันแยกชั้นกับน้ำลอยขึ้นมา
ลอยขึ้นมาคือไม่ดีนะครับ
ครับ
ต้องจม จะมีแร่เหล็กมันจมลงมาเขาจึงเป็นฟิล์มที่แข็ง
ครับ
ถ้าเราเคลือบผิวเลยนะ ถ้าผ่านความร้อนเนี่ยตะไบไม่เข้านะเขาถึงเรียกว่าเราศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนจะใช้ รถคันหนึ่งนะทั้งทั้งเครื่องทั้งเกียร์บำรุงรักษาดีๆทะลุล้านกิโลนะไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
สารเคลือบทุกตัวเขามีสารป้องกันรั่วซึมละลายเขม่าละลายสนิมสารฟื้นฟูโอลิงและก็ซีลไม่ให้แข็งตัวไงอันนั้นเราไม่ต้องทำอะไรถ่ายมันเครื่องแล้วก็ถึงระยะเวลาเราก็บำรุงรักษา